สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูกระบะที่เรียกว่าแต่งซิ่งกันบ้างดีกว่านะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็น Isuzu D-max X Series นั่นเองนะครับ เป็นตัว 2.5Z นะครับ คันนี้ปี 2015 เลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าแต่งมาเยอะมากๆคันนี้ แต่ก่อนจะไปพูดและพาดูว่ามันแต่งอะไรมาบ้าง พูดถึงราคาก่อนเลย ตัวนี้นะครับแต่งมาครบๆเนี่ยราคานะครับหน้าร้านขายอยู่ 489,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาอันนี้เราให้พิเศษเลยนะครับ เหลือแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง คือได้รับส่วนลดไปเลย 40,000 บาทนะครับ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่อยากได้โปรดีๆแบบนี้แคปไปเลยนะครับ และที่สำคัญคันนี้คือจัดได้แบบยอดจัดล้นๆ ดูเป็นฟรีดาวน์ได้เลย ฟรีดาวน์ไม่พอลด 40,000 ไม่พอ เอาประกันภัยชั้น 1 ฟรีไปอีกเลย เฉพาะเดือนนี้และคลิปนี้เท่านั้นนะครับ นี่ใครอยากได้โปรดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมแคปคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ มีอะไรกันบ้างคันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของอย่างแรกนะครับ ตัวนี้ก็ด้วยความที่ขับเป็นตัว X Series นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของโฉมด้านหน้า X Series หน้าเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากอยู่แล้ว และตัวนี้เป็นสีดำมีสติ๊กเกอร์แปะมาแบบนี้นะครับ ก็ดูแบบว่าดุดันมากๆ ในส่วนของตัวโลโก้เราก็จะทำมีเป็นแบบเหมือนธีมแบบลายธงชาตินิดนึงนะครับ นี่เราเป็นแบบว่ารักประเทศชาติเราอยู่แล้วนะครับ นี่ธงชาติไทยของเรานะครับ แล้วก็จากด้านหน้าที่แต่งมาทรงสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อเลย ตัวนี้นะครับได้ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ 18 นะครับ เป็นลายใบพัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เราจัดเป็นยางใหม่ให้เลยนะครับ ตัวนี้ปี 2023 เลยนะครับ ก็คือเอาไปใช้กันอีกแบบยาวๆ ไม่ต้องบีมบวกตังอะไรเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะได้ความอเนกประสงค์ด้วยในส่วนของเรื่องการที่มันเป็นกระบะแคปเปิดได้นั่นเองนะครับ นี่ X Series แคปเปิดได้นี่นะครับ โอ้โห แบบว่าภายในของแต่งต่างๆ ค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาเปิดกันให้ดูอีกทีว่าถ้าเปิดไฟทุกอย่างแล้วเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูกันเลย โอเคครับผมลองเปิดไฟเปิดทุกอย่างกันให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับในส่วนของตัวลำโพงนะครับ ตัวนี้แต่งกันมาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ มีข้างบนข้างล่างนะครับ ข้างๆก็มีนะครับ นี่โอ้โหแบบว่าแต่งมาจัดเต็มมาก ใครอยากได้เครื่องเสียงแบบว่าจัดครบๆมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ตรงนี้เราก็มีสายนะครับ AUX สามารถเสียบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆ หรือว่าจะต่อในส่วนของ USB ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวนี้จะมีสวิตช์เปิดมาให้ทุกอย่างเรียบร้อยลำโพงทุกอย่างเช็คมาดีหมดนะครับ คันนี้บอกเลยว่าครบจบในคันเดียวไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจแบบอยากได้ชุดแต่งอะไรต่างๆ ครบๆแบบนี้นะครับ แล้วอยากได้รถฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ราคาประหยัดประหยัดหน่อยเพราะว่าคันนี้นะครับลดไปเลย 40,000 แถมประกันภัยชั้น 1 ไปอีกนะครับ ออกรถไปเนี่ยมั่นใจหายห่วงได้เลย เดี๋ยวเราพาดูรอบคันกันต่อนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของพวกเลขไมล์ต่างๆนะครับ สภาพรอบคันนะครับ ก่อนจะไปดูข้างในเราก็ให้ดูสีข้างนอกกันก่อนเลย ตัวนี้ก็สีดำนะครับตำหนิอะไรเนี่ยก็เรียกว่าแทบไม่มีให้เห็นกันเลย สภาพแบบมาดีมากๆ แล้วก็ทรงด้านหลังนี่นะครับ ก็จะเป็นตัว X Series นะครับ หน้าตาเขาเนี่ยสวยอยู่แล้ว แล้วก็มีสติกเกอร์แปะมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูทรงดีมาก แล้วก็ในส่วนของตัวแคปแม็กไลเนอร์ด้านในต่างๆ ก็สวยใหม่เลยนะครับ แทบไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ กระบะตัวนี้ก็เปิดได้ล็อกแน่นปกตินะครับ นี่เลยนะครับ สภาพแบบว่าทรงดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นอกจากแบบว่ามีเครื่องเสียงแต่งจัดเต็มอะไรแล้ว เราก็ยังจะเอาไปขนของอะไรพวกนี้ก็ตอบโจทย์ใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของตัวด้านในรถกันว่าสตาร์ทรถแล้วอะไรต่างๆเนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมมาถึงในส่วนของด้านภายในกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็นอกจากไฟวิบวับแล้วนะครับ ก็ในส่วนของตัวเลขไมล์หลายคนอาจจะอยากรู้นะครับ ก็เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 124,124 นะครับกับรถปี 2015 สภาพสวยๆ จัดทรงทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มี Defi นี่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็แบบโอ้โหทรงแบบแต่งมาจัดเต็มจริงๆนะฮะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัววิทยุก็ยังใช้งานได้ทั่วไปปกตินะเดี๋ยวลอง test นะครับ เปิดเสียงนะครับ นี่นะครับ เปิดวิทยุไว้ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ FM AM USB ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบแอร์ทุกอย่างเย็นทั่วไปปกติเลยเกียร์ก็เป็นแบบ manual เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้เจ้าคันนี้นะครับ เรามาสรุปกันอีกนิดนึงนะครับ เป็น Isuzu D-Max X Series นะครับ เป็นตัว 2.5Z นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2015 นะครับ นี่ราคาหน้าร้านนะครับ เราเอาให้ดูเลย หน้าร้านเราอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแคปคลิปนี้ไปนะครับ รับส่วนลดไปเลยนะครับ 40,000 บาทนะครับ เหลือแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เอาไปเลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ได้จัดฟรีดาวน์ไปเลย โอ้โห ลด 40,000 ได้ประกันภัยชั้น 1 ฟรีไปอีกนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยคันนี้ แต่สำหรับโปรโมชั่นเนี้ยแคปมาสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเลยเดือนนี้ไปนี่ไม่ได้แล้วนะครับ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นเลย ใครที่ดูมาก็อย่าลืมแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้ที่ Line แอดที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าโทรเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ บอกว่ามารับโปรดีๆ จาก Isuzu คันนี้กันนะครับตัว X Series นะครับ ทรงแบบสวยมากจริงๆ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ กับโปรโมชั่นดีๆ กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ